เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างไว้เขาสอนคนนั้น แต่ก็สอนทุกอย่างไว้ในพิธีกรรมทางศาสนาโดยส่วนใหญ่ ทำไมเขาถึงสอนไว้ในพิธีกรรมศาสนา เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย เมื่อมีความเกี่ยวข้อง กับเรื่องพิธีทางศาสนาจะมีความพร้อมเพรียงกัน ไม่ว่าตระกูลสูงตระกูลใหญ่ตระกูลเล็ก หรือครอบครัวไหนก็ตาม พอเริ่มเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนาทุกคนก็จะมีความพร้อมเพรียงกัน เพราะทุกท่านมีจิตที่มุ่งตรงต่อพระศาสนาเหมือนกัน แต่ในศาสนาพุทธนี้โดยเฉพาะชาวไทยพุทธ กว่าที่จะเข้าถึงหลักแก่นของศาสนา ส่วนใหญ่เราก็มาเจอด่านข้างทางเยอะแยะมากมาย ด่านที่ว่านี้ก็คือพิธีกรรม ทีนี้คนโบราณโบราณเนี่ย เข้าใจว่าชาวไทยพุทธนั้น ส่วนใหญ่ จะให้เข้าทางธรรมะเลยเนี่ย เหมือนกับเด็กน้อยเข้าหายาขม ถึงแม้ยานั้นจะเป็นโอสถที่สามารถเยียวยารักษาให้หายป่วยได้ก็ตาม แต่ตามประสาเด็กน้อยก็คือคนที่ยังลุ่มหลงอยู่ คนลุ่มหลงก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กน้อย ก็ต้องอาศัยวิธีการในการหลอกล่อทำอย่างไรให้เด็กนี้กินยาก็ต้องเพิ่มรสหวานบ้างใส่อยู่ในลักษณะของขนม เจือปนไปในลักษณะของของว่างอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นสารพิธีก็เหมือนกัน เปรียบเสมือนขนมของเด็กน้อยก็คือชาวพุทธที่ไม่ค่อยประสีประสาเรื่องของธรรมะเสียโดยส่วนมาก เมื่อมีความรอบตรงนี้มีความเชื่อตรงนี้ก็แฝงหลักธรรมไว้ ใส่ไว้ในพิธีกรรมเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น เหมือนเวลาเรามี การเสียชีวิตเกิดขึ้น สิ่งแรกเลยที่ทำเนี่ยในพิธีกรรมก็คือ การรดน้ำศพ ทีนี้การรดน้ำศพนี่ถามว่ารดกันไปทำไม รดน้ำศพรดไปทำไม ก็มีความสำคัญอยู่สองนัยยะ ประการที่หนึ่ง เรียกลูกเรียกหลานให้มาพร้อมเพรียงกัน ว่าวันนี้พ่อไม่อยู่แล้ววันนี้แม่ไม่อยู่แล้ว ลูกทั้งหลาย ลูกทุกคนเนี่ย ใครที่ยังบาดหมางกันอยู่ ใครที่ยังทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงร่องลงรอยกัน วันนี้เธอบาดหมางกันตั้งแต่ที่พ่อยังอยู่ ขณะแม่ยังอยู่ ร้องก็แล้วขอก็แล้ว วันนี้พ่อตายแล้วแม่ตายแล้วคิดกันได้หรือยัง จะเอา จริงเอาจังกันไปถึงไหน นี่ขอสักทีให้สมัครสมานสามัคคีกันสักที ให้มีความรักกลมเกลียวกันเหมือนน้ำในขันที่ทุกคนรดบนฝ่ามือพ่อนี่ที่ทุกคนรดบนฝ่ามือแม่นี่มันเป็นอย่างนี้ อีกนัยยะหนึ่งหมายความว่า ให้ทุกคนที่มาร่วมกันไว้อาลัยเนี่ย เพราะการรดน้ำศพอาศัยคนใกล้ คนไกลไม่สามารถที่จะเดินทางมาถึงได้ รดน้ำศพอาศัยคนใกล้ ให้ทุกคนที่อยู่ใกล้ซึ่งมาร่วมพิธีรดน้ำศพ ให้ทุกคนนั้นได้ตระหนักถึงตนเองว่า แม้แต่น้ำหยดเดียวที่ทุกคนรดบนฝ่ามือข้าพเจ้าเองก็เอาไปไม่ได้ จะนับประสาอะไรกับทรัพย์สมบัติต่างๆนะ น้ำสักหยดหนึ่งก็ยังเอาไปไม่ได้ นี่เขาสอนเราอย่างนี้ ทีนี้วิธีการรดน้ำศพนะ รดน้ำศพกับรดน้ำคนเป็นไม่เหมือนกันนะ เวลารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ กับรดน้ำศพนี่ไม่เหมือนกัน รดน้ำศพเนี่ยเรารดจากข้อมือลงไปที่ปลายนิ้วมือ ทีนี้เวลารดน้ำดำหัวผู้คนเฒ่าคนแก่เรารดจากปลายมือขึ้นไปข้อมือ แต่ส่วนใหญ่ก็รดเหมือนกันใช่ไหม เออรดรดไปเสร็จเดี๋ยวก็ตาย ประมาณนั้นเนี่ยเออ นี่แต่ว่าเรารู้อย่างนี้แล้วต่อไปเราก็ทำถูกต้อง เรารดขึ้นไปจากปลายมือสู่ ข้อมือเด็กเราส่งเสริมให้ท่านอวยพรให้ท่านมีสุขภาพยั่งยืนแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไป แต่คนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ให้มันไหนๆก็ไปขอให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำจากสูงสุดขึ้นสู่สามัญนี่โบราณก็สอนเราอย่างนี้ อันนี้ประการที่หนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรา เห็นว่าเขารดน้ำศพกันเสร็จเรียบร้อย โดยเฉพาะต่างจังหวัด เกือบทุกพื้นที่เลยก็จะมีพิธีการมัดตราสัง ใครเคยเห็นการมัดตราสังบ้างเคยเห็นไหม มัดตราสังเนี่ยเขามัดตรงไหนบ้าง เขามัดกี่จุด มัดกี่จุด มัดอยู่สามจุด เขาจะใช้สายสิญจน์นี่แหละผูก รอบ จุดที่หนึ่งก็คือที่คอ บ่วงที่หนึ่งบ่วงคอได้หมายถึงบ่วงลูกบ่วงหลาน เพราะลูกหลานมันลมหายใจของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือเพื่อลูกเพื่อหลาน เพราะท้ายที่สุดแล้วถึงแม้ว่าเราจะสร้างมาด้วยความยากลำบาก กว่าจะมีทุกวันนี้ กว่าจะมาได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ใครจะมาถือเอาโดยวิสาสะไม่ได้ ใครจะมาเอารัดเอาเปรียบไม่ได้ไม่ยอมเด็ดขาดเลย ยอมอยู่คนเดียวก็คือลูก ให้อภัยอยู่กลุ่มเดียวก็คือหลาน ถ้าลูกหลานเนี่ยได้หมดเลยแต่คนอื่นห้ามแตะต้อง เพราะนั่นคือทุกอย่างของชีวิตที่คนคนหนึ่งอุตส่าห์เหนื่อยมา นั่นคือคำตอบ เพราะงั้นคำตอบตรงนี้เขาจึงส่งมอบให้กับคนที่อยู่ข้างหลัง อย่างเต็มใจก็คือลูกหลานนี่ห่วงที่หนึ่งผูกที่คอห่วงลูกห่วงหลานเพราะลูกหลานมีลมหายใจของชีวิต บ่วงที่สองเขาก็ผูกไว้ที่ข้อมือ ข้อมือนี่ก็คือคู่ชีวิต คู่สร้างคู่สมคู่เหนื่อยคู่ทุกข์คู่ยาก เหนื่อยมาด้วยกันสร้างมาด้วยกันลำบากมาด้วยกันต่อสู้มาด้วยกัน ในคราวที่ชีวิต แม้กระทั่งญาติพี่น้องคนอื่นๆเนี่ยไม่มีใครเคยถามสารทุกข์สุขดิบเพราะกลัวจะไปเดือดร้อนเขาเพราะกลัวจะไปเพิ่มภาระให้เขา แต่คู่สามีภรรยานี่ก็ไม่เคยทอดทิ้งกัน จิตใจเด็ดเดี่ยวกันทั้งคู่เลย จนฝ่าฟันวันอันเลวร้ายเหล่านั้นมาได้ วันนี้ชีวิตเราเริ่มสบาย แต่ก็นั่นแหละ โรคภัยไข้เจ็บมันรุมเร้า ความแก่ชรามันเข้ามาถึง วันนี้พี่ต้องจากไปน้องต้องอยู่ต่อ วันนี้พี่ต้องจากไปน้องต้องเลี้ยงดูต่อ เอาละวันนี้หนูไม่อยู่แล้วพี่ทำหน้าที่ดูแลลูกด้วย นี่คือคู่ชีวิต มันห่วงกันข้องใจกัน นี่บ่วงที่สอง บ่วงที่สามผูกที่ข้อเท้า บ่วงนี้คือบ่วงทรัพย์สมบัติ มันไปไหนไม่ได้มันบ่วงไปหมด ยิ่งคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงวัย พอเทศกาลหรือวันหยุดวันว่างอะไรเนี่ย ลูกๆชวนไปตากอากาศต่างจังหวัดบ้าง ชวนไปพักผ่อนต่างจังหวัดบอกไปเถอะ พาลูกพาเมียไปเถอะเดี๋ยวแม่เฝ้าบ้านเองไม่มีใครเฝ้าบ้านเดี๋ยวพ่ออยู่เฝ้าบ้านเองแล้วมันห่วงไปหมด คนเฒ่าคนแก่เนี่ยถึงแม้จะขยับเขยื้อน ร่างกายไม่ได้คล่องเหมือนคนหนุ่มสาวแต่ก็ยังมีความ เฝ้าระวังให้ลูกหลานนั้นอยู่กันอย่างปลอดภัย หูตาเนี่ยยังดีอยู่นะตาก็พยายามมองเก็บเกี่ยวหูก็พยายามที่จะฟังว่ามีอะไรที่จะคืบคลานเข้ามา แล้วทำให้บ้านเรามันอยู่กันสงบสุขหรือใครจะลุกล้ำเข้ามาในคนเฒ่าคนแก่ห่วงนักหนาเนี่ย นี่ก็เรียกว่าบ่วงข้อเท้านั้นบ่วงทรัพย์สมบัติไปไหนไม่ได้ นี่คนโบราณโบราณเขาสอนไว้อย่างนี้ แต่คนสมัยใหม่เนี่ยถ้าไม่เข้าใจ ก็ไป เขาเรียกว่านั่งปักธงแล้วก็เขียนเรื่องราวตามสัปเหร่อที่ว่า บางคนเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้นำทางกิจกรรมทางศาสนา แต่กลายเป็นผู้นำความเขลาไปเสียเอง นำพาไปสู่ความเชื่อที่มันผิดมันเหลวไหล เข้าใจว่าพิธีกรรมเหล่านี้เนี่ย เวลาคนตายเขาต้องผูกให้เขามัดไว้มันจะได้สะกดจิตมันจะได้เนี่ย สะกดจิตคนเป็นไม่ใช่สะกดจิตคนตาย จิตคนตายไม่มีแล้วมีแต่จิตคนเป็นเนี่ยที่ยังเขลาอยู่เลย มันสะกดจิตคนเป็นไม่ใช่สะกดจิตคนตาย แต่ถ้าเราน้อมนำเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่คนโบราณโบราณเขาทำกันไว้เข้ามาสู่หลักธรรมในพระศาสนามันจะประเสริฐนะ เนี่ยหลังจากนั้นก็ทำอะไร หีบศพในท่านดู เราไปในทุกๆที่ในหีบศพเขาไม่เคยวางเรียบกับพื้นเลยใช่ไหม แล้วไม่เคยวางต่ำกว่าเราเลย เขาวางไว้ในที่สูงทำไมถึงวางในที่สูง ก็เพราะว่าหนึ่งร้อยคนที่มาร่วมงาน หนึ่งพันคนที่มาร่วมงานจะนั่งหน้านั่งหลังนั่งใกล้นั่งไกลทุกคนจะต้องเห็นชัดกันหมด เหมือนเวลาเราเงยขึ้นบนท้องฟ้าและมองพระจันทร์ดวงเดียวกันไม่มีสายตาคู่ไหนที่บดบังสายตาของเรา เราเห็นจังหวัดสว่างเจิดจ้าเหมือนกันกับคนทุกจังหวัดในประเทศนี้ มันก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่เขาวางให้สูงเพื่อให้ทุกคนเห็นกันให้ชัด ว่าแท้จริงสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งไกลตัว ถึงแม้ข้าพเจ้าจะนั่งอยู่ไกลแต่ก็เห็นชัดเหลือเกิน ว่าวันหนึ่งข้าพเจ้าเองก็ต้องไปนอนอยู่ในโลงใบนั้น ข้าพเจ้าจะหนีความเป็นอย่างนั้นไปไม่ได้ มันต้องเห็นได้ชัด เวลาไปร่วมงานศพเนี่ยอย่าไปในฐานะผู้ที่เป็นแขก ไปร่วมงาน แต่ท่านจงไปในฐานะคนที่ วันนี้เข้ามาศึกษา และเข้ามาเรียนรู้เพื่อจัดการกับความรู้สึกตนเองว่า วันนี้การสูญเสียเกิดขึ้นกับครอบครัวชีวพฤกษ์ วันหนึ่งก็คงเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา เหมือนหลายปีก่อนเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา วันนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวชีวพฤกษ์ไม่ได้ต่างกันเลย วันนี้ความตายเกิดขึ้นกับคุณโยมชรัตมันใกล้เรามาทุกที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  วันหนึ่งเราเองก็ต้องเป็นอย่างนี้ เราจะหนีความเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้มันต้องเห็นได้ชัด พอเห็นชัดแล้วมันจะตัดกำลังความโลภของท่านได้ระดับหนึ่ง มันจะตัดความเกลียดชังของท่านได้ระดับหนึ่ง มันจะตัดความหลงงมงายของท่านได้ระดับหนึ่งเพราะท่านมีความรู้สึกว่า จะมัวรีรอชักช้าหรือทำตัวเหลวไหลไปกับเรื่องอื่นเนี่ย มันไม่ได้การนะ เพราะชีวิตของเรามันสั้นลงทุกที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  แต่ประโยชน์ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นกลับมีโอกาสน้อยลงตามไปด้วยตามไปด้วยเนี่ย ถ้ามัวแต่โกรธเกลียดเขามัวแต่ชังเขามัวแต่สาปแช่งเขามัวแต่ไป รับรู้รับเห็นเรื่องชาวบ้านชาวช่องทั้งที่เรื่องของตนเองก็เต็มกระดาษเนี่ยอย่างนี้น่าเสียดาย นี่พอเห็นอย่างนี้เราจะเกิดเราเรียกว่ามรณานุสติ มันเป็นเครื่องเตือนกลับมาเตือนตนเองว่า วันหนึ่งข้าพเจ้าก็เป็นอย่างนี้ข้าพเจ้าจะหนีความเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้ นี่เขาสอนเอาไว้ หลังจากนั้นมีอะไรอีก บางพื้นที่นี่เขาก็วางสำรับกับข้าว วางไว้ข้างหีบศพ วางไว้ข้างหีบศพ แต่พอถึงเวลาลูกก็เดินอ้อมมาเคาะ เคาะโลง บอกว่าแม่นี่กินข้าว นี่ปลาทอดนี่ของชอบแม่เลย นี่ผัดเครื่องในนี่ของชอบพ่อนะรู้หมดนะตอนตายก็รู้หมดนะแต่ตอนเป็นเนี่ยไม่ค่อยนึกถึง เอ๊คนเราเนี่ยก็แปลกโบราณก็สอนดี ว่าตอนมีชีวิตเนี่ยทำไมเรียงลำดับความสำคัญพ่อแม่อยู่ท้ายสุด พอเพื่อนโทรมาดึกดึกดื่นดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองยี่สิบนาทีไม่เกินนั้นเดี๋ยวกูลงไป เดี๋ยวเจอกันที่แยกเจอกันที่ปากซอย นี่ไปได้หมด แต่พอพ่อแม่เนี่ยผัดแล้วผัดอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนจนตาย ผลัดจนตาย พอท่านเสียชีวิตก็นึกขึ้นได้ไอ้นั่นก็สำนึกผิดไอ้นี่ก็ไม่น่าเลยไอ้นั่นก็ลูกอกตัญญูหนูทำไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเรา เราไปปลุกคนตายขึ้นมากินข้าวมันไม่ได้ประโยชน์ แต่โบราณโบราณก็สอนไว้เพื่อเตือนตนว่าที่ไปเคาะโลงหนึ่งทีเนี่ย หูตนได้ยินได้ยัง เคาะครั้งที่สองตื่นได้สักทีเคาะครั้งที่สามเป็นผู้เป็นคนได้แล้ว ไม่ใช่เคาะให้คนที่เสียชีวิตท่านรับรู้แต่เคาะเพื่อเตือนตนเองให้รับรู้ แต่ถ้าเราดูแลปฏิบัติคุณพ่อคุณแม่ทั้งที่ขณะมีชีวิตในขณะที่ท่านรักษาตัวจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตไม่เคยบกพร่องท่านเคาะให้เธอ